ซ่อมแซม power amp ติดรถยนต์นะครับ เครื่องนี้ติดแดงนะครับ ใช้งานไม่ได้แดงจึ่งขึงเลยนะครับนะแขกเครื่องเลยนะครับ เปิดเครื่องออกมานะครับเห็นเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อไฟเข้าไปดูนะครับ ว่าเครื่องจะติดแดงอย่างที่ลูกค้ากล่าวหรือไม่อย่างไรนะครับต่อไฟเข้านะครับ ต่อไฟเข้าแล้วนะครับ แดงนะครับ แดงเลย แดงลักษณะนี้ก็ดูมอสเฟตทางภาคขยายนะครับ นี่คือภาคจ่ายไฟนะครับ นี่คือภาคขยาย1 2 3 4ตัวนี้ก็1 2 3 4ก็เป็น8ตัวตัวนี้ไดโอดนะครับตัวนี้เป็นไดโอด ไดโอดไม่ค่อยเป็นไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมอสเฟต ที่ขยายนี่เขาพังนะครับ มันก็เป็นแบบนี้นะ การติดแดงเนี่ยก็คือการพังแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าการติดแดงเนี่ยมันเครื่องมันเหลือต้องไปกด reset เหมือน reset โทรศัพท์ reset boot เครื่องใหม่แล้วมันจะหายติดแดงไม่หายนะครับ มันเป็นการเสียของ MOSFET แล้วเครื่องมันทำงานไปไม่ได้มันก็เลย protect เป็นแดงนะครับมันต้องแก้โดยการเปลี่ยนอะไรนะครับพวกนี้ ไม่สามารถที่จะไปจำไป reset มันนะครับมันไม่ใช่นะครับนะ <laughs> การพังแล้วนะครับนะเดี๋ยวไปดูว่า MOSFET ตัวไหนเขาพังนะครับ ค่าความต้านทานในสายราวๆ 0.6 นะครับ สายแตกกันนะ ค่าความต้านทานในสายนะครับสายมันขาดแล้วสายมันเก่านะครับ ถ้าสายดีๆก็จะ00แหละเนาะ ราวๆนี้นะครับ ถ้าวัด D กับ S ก็ ถ้าลง 0.5 0.6 ก็คือช็อตเลยนะ เหล่านี้นะครับนะนี่ D กับ S นะครับ D กับ S นะครับช็อตเนาะ ทีนี้ ก็ดังที่หลายๆคลิปที่กล่าวมานะครับถ้าวัด D กับ S แล้วมันก็จะวัด ด้านนี้ก็4ตัวนี่ก็4ตัวเลยนะครับนะ ก็จะไม่รู้เรื่อง ทีนี้ก็จะวัด D หรือว่า S ก็ได้นะครับวัดมาที่ขา G เขาเนี่ยครับนะ ได้20นะครับ ตัวนี้ไม่ช็อตนะครับ ไอ้ที่20นี่ขึ้นอยู่กับตัว R นี่ครับ R ที่ขา G เนี่ยแต่ละตัวมันจะมี R นะครับ R 10 โอห์มนะครับคือการวัดก็เหมือนกับว่าวัด G กับ G เนี่ยจะได้แบบนี้นะครับ แต่ว่ามันช็อตนะครับมันช็อตมันก็เลยเหมือนกับว่าเราวัด R นะครับ ถ้าตัวไหนช็อตมันจะต่ำเลยนะครับ ต่ำเลย นี่20ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะที่ช็อตแล้ว1ตัวนะครับด้านนี้แหละครับ ถ้าเป็น20ไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็น20ยังไม่ช็อตนะครับ นี่นะครับ เห็นตัวนี้นะครับ1 2ตัวที่3นะครับนอกจากด้านนี้ตัวที่3นะครับ ตัวนี้บ้างนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ20อยู่นะครับต้องหาตัวที่ โอห์มต่ำนะครับ ตัวนี้7เหรอ7ก็อาจจะมีปัญหาแล้วล่ะครับ7เนี่ย20นะครับ20ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวลองตัดออกนะครับ แสดงนะครับ แสดงโดยการตัดออกนะครับ ก่อนตัดนะครับ นะครับนะก่อนตัด ทีนี้ก็ตัวนี้ ก่อนตัดนะครับ ทีนี้ก็ตัดตัวที่เสียนะครับ ตัดตัวที่คิดว่าเสียนะครับออก พอตัดออกแล้วค่าความต้านทานจะขึ้นสูงเลยนะครับทีนี้ จนวัดไม่เห็นเลยนะครับ ที่วัดเห็นมันเห็นกับ R นะครับ ด้านนี้นะครับอันนี้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวอื่นนี้จะได้20แบบนี้นะเดี๋ยวตัดออกนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก่อนตัด นะครับนะก่อนตัด ตัวนี้ตัดออกนะครับตัดยากหน่อย ตัดออกแล้วนะครับตัวที่เสียนะ ก็จะโอห์มสูงนะครับทีนี้ก็จะโอห์มสูง เห็นไหม ก็จะวัดไม่ขึ้นนะครับนะ จะโอห์มสูงเลย นะครับ ทีนี้ต่อไฟเข้านะครับ ถ้าวงจรเขาทำงานได้ก็จะเป็นไฟสีฟ้าขึ้น นะครับ แดงแล้วก็จะตัดไปเป็นสีฟ้านะครับ ช่วงนี้ต่อไฟเข้านะครับ เปิดสวิตช์ power supply ตัวนี้แดงอยู่นะครับแดงอยู่ อีกสักพักหนึ่งนะครับหากวงจรทำงานได้ก็จะตัดเป็นเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับเพื่อนๆแต่หากว่าแดงค้างไปเลยไม่เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเลยนะ มันก็ถือว่ามันยังมีตัวอื่นที่เสียอยู่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ที่แดงไม่ตัดเป็นสีฟ้าเลยเนี่ย นะครับ นั่นก็หมายความว่ามันยังมีตัวอื่นที่มันยังเสียอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นทรานซิสเตอร์พวกเล็กพวกนี้นะครับ หรือว่ายังมี MOSFET ตัวอื่นที่ยังเสียอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะต้องได้ดำเนินการค้นหาตัวเสียต่อไปอีกนะครับ คือมากกว่านี้นะครับ ตามอีกนะครับ เมื่อกี้ วัด D กับ S นะ เคยวัด S กับ G นะครับ ทีนี้ก็วัด D กับ S บ้างนะครับ บางตัวมันทะลุมาจากขา D นะครับ มาที่ขา G นะครับ ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ จับค้างเลยก็ได้ ไม่เห็นนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะต้องลงรายละเอียดที่ทรานซิสเตอร์ตัวเล็กพวกนี้อีกนะครับ ไม่หายนะครับ ตัวนี้เสียมากกว่า MOSFET นะครับ ตามไปครับ ตัด MOSFET ออกนะครับเพื่อนๆสองตัวนะครับ ตัวที่ช็อตอยู่นะฮะ ทีนี้ก็เปิดไฟนะครับ เปิดไฟเข้าเครื่องนะก็เป็นแดงๆแล้ว ก็เป็นสีฟ้าได้ เอามือมาคลำๆตรงนี้จะต้องได้ยินเสียงสัญญาณการขยายดังจืดๆนะครับ แต่เพื่อนไม่ได้ยินกับผมหรอก เพราะว่า มันโทรศัพท์มันไม่ตอบสนองเว้นแต่เพื่อนที่ใส่หูฟัง ใส่หูฟังก็รำคาญเสียงนกอีกนะครับ ทีนี้ก็ดำเนินการเสียบอินพุตเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้สัญญาณผมมันตัดนะ เพราะว่า power supply ผมตั้ง2แอมป์ ใช้งานได้นะครับ มีเสียงดัง นะครับ ใช้งานได้นะครับ เครื่องดังได้ เพื่อนไม่ได้ยินนะ เป็นเสียงทุ้มนะครับ นี่เนาะได้ยินแต่เสียงปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บไปแค่นั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันดังแล้วนะ MOSFET นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรมากกว่า MOSFET 2ตัวนั่นนะครับ ก็ดำเนินการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน MOSFET 2ตัวนะครับ ตัวนี้นะ เบอร์นะครับ เบอร์ แม่นะครับ อ่ะ ก็จบคลิปวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ